และนี่คือเครื่องดูดฝุ่นไร้สายครบทุกฟังก์ชันการทำความสะอาดแบบ combo จาก Roborock แบรนด์ที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งของโลกครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ครับ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้าถึงครัวเรือนกว่า สิบห้า ล้านครัวเรือนทั่วโลกครับกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศ Q TAYMEE นะครับ คลิปนี้แนะนำกับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ใครที่ยังชอบลงไม้ลงมือทำความสะอาดเองนะครับ จริงๆต้องบอกว่ามันมี สอง กลุ่มนะ กลุ่มที่รักความสบายแน่นอนเดี๋ยวนี้มันมีหุ่นยนต์แล้ว แต่ก็ยังมีกลุ่มที่หลายคนที่ยังแบบชอบทำความสะอาดเอง รู้สึกได้ลงไม้ลงมือได้ส่องจุดสกปรกต่างๆ แล้วพอทำเห็นความสะอาดตรงนั้นด้วยมือของคุณเองแล้วมันสบายใจเนี่ยแน่นอนครับ คลิปนี้ผมก็จะแนะนำอุปกรณ์นั้นที่จะมาช่วยเหลือคุณ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย roborock F ยี่สิบห้า Ace Combo ครับ มีคำว่า Combo เนี่ยก็เลยมาแบบคู่เลย ซึ่งเป็นเครื่องดูดฝุ่นทั้งคู่นะครับ แต่ว่าตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นเปียกผมเรียกง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นการดูดถูไปในตัวเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นเครื่องดูดฝุ่นแห้งปกติครับ แต่ต้องบอกว่าไร้สายทั้งคู่ ทั้งคู่เนี่ยก็มีความพิเศษที่น่าสนใจมากๆนะครับในการทำความสะอาดได้ถึงแบบ five in one ครับ แต่จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ โดยที่พอคุณประกอบขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีฐานสำหรับตั้งเครื่องดูดฝุ่น สอง ตัวนี้เลยนะครับ เรียกว่าให้มาพร้อมเลย ตัวฐานเนี่ยก็จะมีที่เสียบปลั๊กครับ เป็นแบบแอบสายไว้ได้นะเพื่อความสวยงาม และตัวฐานเองก็เป็นที่สำหรับทำความสะอาดอัตโนมัติของเครื่องดูดฝุ่นเปียกด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาพูดถึงตรงนี้กันอีกทีหนึ่ง มาเริ่มต้นใช้งานกันครับ ผมบอกก่อนเลยว่าถึงแม้ว่าจะมากับเครื่องดูดฝุ่น สอง ตัว แต่ว่าระบบเขาเนี่ยเป็นแบบแบตเตอรี่ หนึ่ง ลูกนะครับ ก็คือใช้ร่วมกันนั่นเอง คือจะใช้ตัวไหนเนี่ยคุณก็เอาแบตเตอรี่ไปเสียบใส่ตัวนั้นนะครับ โดยแบตเตอรี่ของเขามีหน้าจอแสดงสถานะด้วยนะครับ หน้าตามันดูล้ำมากๆเลย บนหน้าจอเนี่ยก็จะเห็นค่าต่างๆนะครับ อย่างโหมดทำความสะอาดที่เราใช้อยู่ แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถดูได้ครับ เริ่มกันที่ตัวนี้เพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นทั่วไปที่เรามีกันทุกบ้านนั่นเองครับ โดยก่อนใช้งานเนี่ยให้เติมน้ำลงไปในที่เก็บน้ำดีก่อนนะครับ ซึ่งเขาออกแบบมาให้อยู่ตรงฐานเครื่องเลยนะฮะ เป็นการออกแบบเพื่อโอนถ่ายน้ำหนักให้อยู่ตรงช่วงล่างของเครื่องครับ มีผลช่วยใช้น้ำหนักนะครับ กดเวลาขจัดคราบหนักได้ดีขึ้นอีกด้วยครับ ส่วนอีกช่องนึงเนี่ยเป็นช่องสำหรับเติมน้ำยาทำความสะอาดพื้นนะครับที่มีมาให้ในกล่องเลยหนึ่งขวดใจดีมากๆ ซึ่งเราก็ไม่ต้องยุ่งอะไรมากนะครับ เขาจะคำนวณการจ่ายน้ำยาให้เราตามความเหมาะสมเลย เรียบร้อยแล้วก็เปิดเครื่องใช้งานกันได้เลยครับ โดยตัวนี้ทำความสะอาดได้ดีมากๆครับ เวลามีอะไรหกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของเหลวน้ำต่างๆ ก็คือสามารถทำความสะอาดได้หมดเลย ส่วนฝุ่นแล้วก็เศษอาหารอะไรเนี่ยก็ต้องบอกว่าสบายครับ ด้วยแรงดูดถึง สองหมื่น ปาสคาลครับ คือแรงมากๆนะครับ โดยทั่วไปมาตรฐานเนี่ยส่วนใหญ่ผมเห็นอยู่ก็เฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปาสคาลนะครับ ตัวนี้จัดไป สองหมื่น ขอบมุมต่างๆของห้องก็ทำความสะอาดได้อย่างหมดจดครับ ด้วย Edge to Edge Technology ตัว roller เนี่ยชิดจรดขอบเว้นระยะห่างจากขอบเพียง หนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้นเองครับ อันนี้คือได้รับการรับรองจาก ที ยู วี Rheinland เลย โดยมีโหมดทำความสะอาด สี่ โหมดด้วยกันครับ ที่เราสามารถปรับได้ตรงปุ่มนี้เลย กดแล้วสลับโหมดไปมาครับ ทั้ง auto แรงสุดนะครับ ประหยัดพลังงาน แล้วก็โหมด Eco หรือว่าเบานั่นเองครับ และที่เจ๋งอีกอย่างก็คือระบบ Flat Leash ครับ คือเขาสามารถนอนราบแบนไปกับพื้น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ เพื่อเข้าไปทำความสะอาดอย่างพวกใต้โต๊ะหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่มีความสูงไม่เกิน สิบสองจุดห้า เซนครับ ก็เข้าไปทำความสะอาดได้เลย หลายคนเห็นเครื่องนี้แล้วก็กังวลนะครับว่าต้องใช้แรงเยอะมากในการเดินหน้าถอยหลังถูหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเบามากๆ เพราะว่าเทคโนโลยี Slide Tech ครับ ล้อเนี่ยขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ซึ่งเขาจะตรวจจับและรู้เองเลยจังหวะไหนที่เราจะเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเนี่ยมันก็จะมีจังหวะช่วยออมแรงให้เราเยอะมากเลยครับ รวมไปถึงการบังคับเลี้ยวต่างๆเนี่ยก็ทำได้ง่ายสุดๆ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็ใช้ของดีเลยนะครับ โดยตัวแบตเตอรี่มีการครอบด้วยซิลิโคนกันน้ำคุณภาพสูงครับ พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ ทนต่อสภาพแวดล้อมต่างๆได้ครับ ให้เรามั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้เลย ส่วนอายุการชาร์จก็ยาวนานนะครับ เราสามารถชาร์จได้ถึง หนึ่งพัน รอบเลยครับ สามารถใช้งานได้ยาวนาน สี่สิบ นาทีต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งครับ และเมื่อทำความสะอาดเสร็จเราก็ไม่ต้องมาปวดหัวกับการมานั่งทำความสะอาดตัวแปรงตัว roller ที่มันมีผมหรือว่าขนสัตว์พันครับ เพราะเขามีแปรงคู่ตัดเส้นผม Dual Scrubbers ทำให้หมดปัญหานี้ไปเลยนะครับ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็เอาเจ้าเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมาเข้าที่ station ได้เลย จากนั้นก็กดปุ่มนี้เพื่อเริ่มทำความสะอาดตัวเองครับ ด้วยการซักผ้าม็อบด้วยน้ำร้อนและอบแห้งอุณหภูมิ เก้าสิบ องศาครับก็จะฆ่าเชื้อโรค เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ผ่านการรับรองจาก ที วี Rheinland เช่นเดียวกันนะครับ อบผ้าให้เราเนี่ยจะแห้งภายใน ห้า นาทีเท่านั้น คือดูดฝุ่นถูพื้นเสร็จไม่ต้องมานั่งทำความสะอาดเองเลยครับ สบายมากๆ ในขณะที่รอเขาอบผ้าไปนะครับ เราก็เอาน้ำในกล่องน้ำสกปรกเนี่ยไปเททิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ตากให้แห้งแค่นี้เองครับ เห็นไหมล่ะครับว่าการทำความสะอาดด้วยตัวเองเนี่ยมันง่ายมันสบายขนาดไหนช่วยผ่อนแรงเราไปเยอะเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกตัวนี้มีชื่อมีคำว่า combo ใช่ไหมมันไม่ได้มาตัวเดียว มันมาเป็นคู่นะครับ กับอีกหนึ่งตัวเนี่ยก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นแห้งนั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นไร้สายเหมือนกันนะครับ เพียงแค่คุณถอดแบตนะครับจากตัวเครื่องดูดฝุ่นเปียกเนี่ยมาใส่ในตัวนี้เนี่ยก็พร้อมใช้งานเลย ตัวนี้มากับประสิทธิภาพการดูดฝุ่นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ Air Watts ครับพร้อมระบบไซโคลนแยกสิ่งสกปรกผ่านรู เก้า รู และยังมีระบบกรอง ห้า ขั้นตอนครับ ซึ่งมีโหมดดูดฝุ่น สาม โหมดด้วยกันได้แก่มาตรฐาน สูงสุด และประหยัดพลังงานครับ โดยที่เขามีหัวแปรงหลากหลายให้ใช้งานด้วยนะครับ อันแรกเลยดีกว่ากับหัวแปรงอเนกประสงค์ อันนี้ผมใช้ในทุกๆวันส่วนใหญ่เลยนะครับ ในการดูดฝุ่นนะครับ ดูดพวกเส้นผมต่างๆตามพื้นห้องนี่แหละ ต้องบอกว่ามองเห็นฝุ่นกับผมต่างๆได้ง่ายมากๆ ด้วยไฟ แอล อี ดี สีเขียวครับ ที่ส่องไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นชัดขึ้นมามากๆเลย และตัวหัวแปรงอเนกประสงค์เองก็มากับแปรงคู่ตัดเส้นผม Dual Scrapers เช่นกันนะครับ โดยเราก็ไม่ต้องกลัวผมจะพันแปรงเลยดูดไปเลย นอกจากนั้นยังมีหัวแปรงดูดไรฝุ่นครับ ไว้ทำความสะอาดผิวผ้าต่างๆนะครับ ใช้ดูดพวกอย่างพรมนะ โซฟาผ้า ฟูกเตียงนะครับ เป็นต้น และอีกหนึ่งหัวแปรงครับ กับแปรงแบบ two in one ที่เป็นได้ทั้งแปรงทรงแคบไว้ดูดซอกมุมต่างๆที่เข้าถึงได้ยากครับ และก็สามารถแปลงร่างเป็นแปรงปัดฝุ่นได้เช่นกันนะครับ อันนี้ไว้ใช้ดูดพวกแบบผ้าม่านนะครับ หรือว่าแป้นคีย์บอร์ดเนี่ยก็ดูดได้เป็นอย่างดีเลย นอกจากนี้เขายังสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันก็ดูดีมากๆนะครับ แถมเรายังสามารถดูค่าต่างๆ แล้วก็ปรับค่าต่างๆได้ด้วย Roborock F ยี่สิบห้า Ace Combo มากันแบบ combo เป็นคู่เลยนะครับ ทั้งเครื่องดูดฝุ่นแห้ง และเครื่องดูดฝุ่นเปียกแบบไร้สายครับ พร้อมความสามารถแบบ combo ครับ ที่มาช่วยให้ชีวิตการทำความสะอาดของเราด้วยตัวเองเนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราเองก็สามารถเลือกได้ตามสถานการณ์เลยนะครับ อย่างเช่นถ้ามีของหกเปียกอะไรอย่างเงี้ย พวกอาหารเปียกอะไรเราก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นเปียกได้เลยนะครับ แต่ว่าในชีวิตประจำวันบางทีเราไม่ได้อยากจะถูพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้เครื่องดูดฝุ่นแห้งดูดพวกเส้นผมต่างๆง่ายๆนะครับ ดูดฝุ่นทั่วพื้นในทุกๆวันได้ครับ Roborock F ยี่สิบห้า Ace Combo ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในแคปชั่นก็สามารถไปกดกันได้เลยนะครับ ซึ่งราคาผมต้องบอกก่อนว่ามันก็จะแตกต่างกันไปตามโปรของแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ แต่ว่าราคาที่ผมเห็นเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นเก้าอะไรประมาณนี้คุณก็ลองไปกดดูกันได้นะครับ แล้วก็ใช้คูปองลดเพิ่มกันไปอีกก็ไปกดกันได้เลยครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับตัวนี้นะครับ คุณเป็นคนชอบทำความสะอาดด้วยตัวเองหรือเปล่า หรือว่าชอบหุ่นยนต์ทำความสะอาดก็ลองแลกเปลี่ยนคุยกันได้นะครับ แต่ใครชอบทำเองแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เลย มีคำถามอะไรก็ถามมาได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วย จะมีอะไรมานำเสนออีกกับผม Q TAYMEE เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ